โอ้เฮีย
อ่ะ
โอ้ยผมมาดูตรงนี้อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไอกองเนี่ยนะ
โครงเยอะแยะหมดเลยเก่าด้วยยังไง
ต้องเรียนว่า เอฟ ซี เนี่ยมาขายฝากกันเยอะ
อ่าขายฝากเยอะ
ถูกต้องตอนนี้ท่านไหนที่หมุนเงินไม่ทัน
ครับผม อ่าครับผม
นะต้องการเงินสดเครื่องมือการเกษตรของคุณช่วยได้
ครับ อ่าครับผม
มาปุ๊บรับเงินสดกลับไปปั๊บถามว่าโครงการนี้มีขึ้นมาได้ยังไงต้องเรียนว่า เอฟ ซี เนี่ยเดือดร้อนก่อนหน้านี้เครื่องมือเกษตรเนี่ยจะได้เงินสดต้องไปที่ไหนโรงรับจำนำ
อ่าครับผม
แต่ปัญหาคืออะไรฮะ
ครับ
โรงรับจำนำเขาไม่ได้ขายเครื่องมือเกษตรนะครับบางที่ก็รับบางที่ก็ไม่รับแล้วไอ้ที่ที่รับเนี่ยปัญหาคืออะไรตีราคาเนี่ยต่ำมากเพราะว่าเขาไม่ใช่มืออาชีพไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ดอกเบี้ยก็สูงตามกฎหมายแต่ที่นี่ผมทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือท่านท่านไหนเดือดร้อนก็นำเข้ามาผมตีราคาให้ท่านสมเหตุสมผลสภาพแบบนี้ได้เท่านี้สภาพเครื่องรุ่นนี้ได้เท่าไหร่ผมมีตารางหมดฮะประเมินให้ท่านแบบ
อ่า อ่า ผม ครับ อ่ะยุติธรรมแล้วกันครับผม
ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็ตั้งแต่
ครับ ครับผม
พี่น้องเราทราบข่าวก็อย่างที่เห็นกองพะเนินเทินทึก
อ่าใช่เฮียต่อจากนี้ถ้าเอฟซี
นะ ครับ
เราสนใจโครงการนี้เนี่ยเฮีย
อ่ะท่านไหนชมคลิปนี้อยากนำเข้ามาแบบท่านอื่นบ้างวิธีแบบนี้ปกติแล้วจะต้องนำสินค้าเนี่ยเข้ามาเพื่อตีราคาท่านไหนสะดวกก็เรียนเชิญฮะนำเข้ามาได้เลยมีทีมงานคอยต้อนรับตลอดเวลาส่วนท่านไหนอยู่ไกล
ขั้นตอนต้องยังไงเฮีย ครับผม อ่า ครับ ครับผม
มาแล้วกลัวจะไม่ได้ราคาดั่งใจหวังเพราะฉะนั้นท่านส่งรูปเจ้าสาวหรือสินค้าของท่านเข้ามาทางช่องทางทุกช่องทางของเจ้าสัวก่อนเพื่อที่จะทีมงานประเมินราคาท่านก่อน
อ่าเบื้องต้นเนาะ
พึงพอใจตกลงปรงใจกันได้ค่อยมั่นหมายกันแบบนี้ดีกว่านะฮะแฟร์ๆนะครับเพื่อที่มาแล้วท่านไม่เสียเวลามาแล้วก็ได้ราคาที่ตกลงกันไว้ครับ
ครับ ครับผม ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมว่ามีประเภทประมาณไหนบ้างที่รับ
อุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดก็คือไม่ว่าจะเป็นโครงรถไถเครื่องรถไถยันมาคูต้าอุปกรณ์ต่อพ่วงรถนั่งขับทุกชนิดโรตารี่ผานไถหรือแม้กระทั่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาทุกอย่างสามารถแปลงเป็นเงินได้หมดโครงการนี้ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับรวมถึงท่านไหนไม่อยากฝากขายอยากขายขาด
ครับผม ครับผม โอ้โห ครับผม อ่าเอามาให้ดูก่อนได้ ครับ อ่า
ผมก็รับซื้ออยาก turn ผมก็ยินดี
ก็รับเหมือนกัน
turn เสร็จไม่มีเงินสดผมก็ให้ท่านผ่อนมาครบจบที่เดียวที่นี่เจ้าสัวเกษตรนะครับนะคลิปนี้สั้นๆนะครับมาส่งข่าวให้กับ
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี เราว่าโครงการนี้ได้เปิดแล้วนะครับนะโอเคท่านไหนชมอยู่ก็ขอบคุณท่านมากที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวทำคลิปแบบนี้นะครับดูอยู่จังหวัดไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับผมขออนุญาตปิดคลิปเลยท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
ครับ ครับผม ครูคิดเกษตรกรชายเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ